สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้ววันนี้ผมมีเจ้าลิงน้อยมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Monkey Custom นะครับเป็นตัวCherry Edition นะครับจะเป็นสีแบบเป็นแดง Cherry นะครับ ถ้าคนที่เล่น Monkey ญี่ปุ่นอยู่เนี่ยก็จะพอนึกออกว่าสี Cherry เนี่ยมันเป็นสไตล์ยุค 1988 นะในยุค 80 90 นะประมาณนั้น นะครับคันนี้นะครับ รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับมีของแต่งนะครับที่เห็นเป็นของแต่งเทพๆเนี่ยแน่นอนเลยสะดุดตากับท่อเลย ท่อ OVER นะครับ racing อันนี้เป็นท่อแท้ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ Monkey เลยนะครับ มาตั้งแต่ คอยันปลายนะครับสวยงามมากนะครับดูเท่ดี นะครับโช้คหลัง SHOWA นะครับ ตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะครับของแต่งก็มีแค่2รายการเนาะมีอย่างหนึ่งคือมีชุดแหลกท้ายให้ด้วยพอดี ยังไม่ได้ติดตั้งมานะครับแต่มีให้ไปด้วยนะครับอันไหนที่เรามีให้มีมากับรถไม่ต้องห่วงนะครับร้านผม อะไรมากับรถนี่ ให้หมดนะครับประมาณนั้นนะนี่จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับเป็น Monkey Z125 Special นะครับถังสวยนะครับสีสวย นะครับเครื่องยนต์แห้งๆนี่ ล้างขัดมาให้เรียบร้อยแล้วยางยังใหม่อยู่เลยนะครับยางหน้ายางหลังคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยางหน้านี่ขนยางยังอยู่เลย นะครับ เงาตาแตกอยู่นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับ ประมาณนี้นะของแต่งมีประมาณนี้ของเดิมเจ้าของบอกไม่มีนะ ก็ของเดิมไม่มีมาก็ตามนี้เลยแล้วก็มีชุดแหลกท้ายมาเพิ่มให้อีกชุดหนึ่งนะครับคู่มือ book service มีครบนะครับคันนี้ ให้ดูเลขไมล์ก่อน ปื๊ด 4,252 กิโลสตาร์ทเลยดีกว่าไม่เสียเวลา เครื่องเย็นหน่อยเพราะว่าไม่ได้สตาร์ท เครื่องยนต์ดีนะครับเดินดีมากเสียงท่อก็ดีนะ แต่นะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะอยู่นี่โอเคติดหมดนะไฟเลี้ยว ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า ไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับทำงานได้ปกตินะครับ โอเค พอเทพพอเทพฟังเสียงหน่อยสิ ก็ แอบดังอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ดังนะแอบดังอยู่เหมือนกันท่อใบนี้นะครับแอบดังอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครชอบก็มาโดนได้นะผมมี2คันนะมังกี้ จริงๆมี3นี่หว่า3คันแต่อีกคันหนึ่งจอดอยู่ที่บ้าน นะครับอีกคันหนึ่งเป็น Astro Boy นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นตัว Egg Edition นะครับนี่เป็น Monkey Egg นะครับตัวนี้ก็ มีจำกัดเหมือนกันนะครับ300 คันทั่วโลกนะ ในนี้คันที่254แต่คันนี้รถวิ่งแค่หลักร้อยนะ รถใหม่มาก ขายเหมือนกัน <laughs> มาคันนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคนชอบแบบ สีเชอร์รี่นะสีออกแดงๆนะครับคันนี้คู่มือนะครับ สมุดรับประกันคุณภาพคู่มือการใช้งานภาษาไทยอยู่ครบนะครับแล้วก็นี่โช้คหลังก็ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ นี่มังกี้125เลยโช้คหลังสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบ นะครับ รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับรถออกเมื่อ วันที่16 คค 2563นะก็คือ5 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับออกที่ขับเอาประมาณนี้นะคู่มือก็ มีครบนะครับคือถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะสำหรับคันนี้นะครับเปิดขายราคาพร้อมกับโช้คอัพแล้วก็ท่อแต่งเลยนะ หายากอยู่นะ หมายถึงว่า หายากนะเพราะว่า <laughs> ผมว่าท่อมันสวย ท่อใบนี้เห็นเจ้าของบอกว่า 30,000 กว่าไม่รู้จริงไหม ผมพอดีผมไม่ได้สายมังกี้ด้วยนะ เพราะเขาซื้อท่อใหม่เลยนะครับโช้คก็ซื้อใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็คันนี้เสนอขายที่ 89,000 บาทนะครับสำหรับ Monkey Cherry Edition นะครับ1988นี่ย้อนยุคไปเลยนะสีแบบนี้ย้อนยุคไป กี่ปีอะ30 กว่าปีเลยนะ <laughs> นะครับโอเคแล้วก็มีชุดแหลกท้ายให้ด้วยนะครับก็มีของแถมมาให้เพิ่มเติมนอกจากท่อเสียกับโชค SHOWA นะครับสนใจติดต่อได้ 0834414111 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ